When I'm down, your kissing makes me feel alive. When I'm down, your smell makes me feel alive. Baby, stay with me. Feel like sinking down into the ground. You're killing me.
เออเออดาบคงจะเพิ่มแหละนะฮะ เฮ้ย ใครเปิดหลังโป๊ใจเย็น
มียูมันมียูออเดอร์ด้วย
เอาเฮ้ยกลับกลับกลับปะกลับกันเถอะ
ลูกอัพเพอร์เซอร์วิดโค้ดหนึ่งแปดหก
ไปละ ผมชอบเสร็จละ
มาช็อปวันนี้มาทำที่อะไรอยู่เนี่ย
โอเค ไปไหนต่อครับ
แบงกระแรง
เออ ไปไหนต่อเอ่ย เสียง Minecraft นี่ก็เพลินเหลือเกิน ติ๊งติ๊ง
ตึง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 
เฮ้ย นี่เป็นทางอะไรเนี่ย มันต้องไม่ดีแน่ๆเลย เอามีทางเข้าทางนี้ด้วย
แบง ไอ้เหี้ยกูดิฟเกือบตกตกโลกกันเนี่ย
โอ้ มีทางเข้าทางนี้ด้วย ระวังนะครับ
แม่ไม่คิดจะเตือนกันหน่อยวะ
แม่งไม่มีพื้นนะครับ ระวังนะฮะ นี่ผมเตือนแล้วนะฮะ
ไอ้เหี้ยล่วง
เอ่อ
อย่าลงอย่าลงเชื่อดิ
เพิ่ง เพิ่งเตือนเมื่อกี้เอง
เนียมจ๋า เนียมบอกช้าไปปะ
อย่าลงไปข้างล่างไปมาแล้ว
<laughs> ผู้มีประสบการณ์นะ
<laughs>
<laughs> โอเคไปทางไหนเราเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่ใช่ไหมอ่า เห็น
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เห็นคุณตะวันมาดมดมแถวนี้อยู่ปะปะตะวันปะ
กระตุกเฮ้ยกระตุกล่วงล่วง
ตะวันเราไปกันดีกว่า สองเพื่อนสีตายยาก
ลงเลย
เฮ้ยมืด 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 เฮ้ยพี่พี่มืด <laughs> เฮ้ย
อะไรวะ
แม่งวางกูอีกอะ
เอาเฮ้ยตัวเหี้ยอะไร ฆ่าแม่งเอา
ทาโร่ทาโร่ไอ้ทาโร่ทาโร่
ไอ้เหี้ยแดกได้ไหมเนี่ย
ทารอฟ
เฮ้ยน่าอร่อยว่ะ
รถอะไรวะ
Let me out อะไรไม่รู้ and show me what you are made อะไรไม่รู้
แม่ง ตีนกู
อะไรวะ แล้วกูก็แตก
อะไรแท็บแท็บ เฮ้ยอะไรสองตัวนี่มัน
แล้วกูก็งง
เอ้ยสองตัวนี่มันสู้กัน
เฮ้ยทุกคนทำไมทุกคนวินวอล์กหมดเลยวะ
หรือเปล่าวะ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเหรอ
เอ้ย ใครหัวขาดวะแม่งกูตกใจ <laughs> หัวขาดอู้
เฮ้ยทุกคนวินวอล์กเลย
ทำไมคุณหัวขาดกันสามคนเลยครับ
คุณก็เป็นใช่ไหมครับ
เออ
หัวขาดเหรอ ไม่ขาดนะ
เอาแม่งหายละ เอาเฮ้ย เฮ้ยแม่งคนแพ้
เฮ้ย อะไรวะแพ้ได้ไง
เออแพ้ได้ไงกูสาพนันมึงไว้ตั้งหลายบาทนะเนี่ย โอ
ไอ้
้
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
เหี้ยได้เอาตกใจเลย คุณนนท์ไปบอกมันทำไมเนี่ย
เอาเอามันบอกว่าไม่พอใจอะไม่พอใจต่อยกูได้นะอะไรเงี้ยอ่า
ฮอตเหรอฮอตเหรอ
คุณนนท์บอกว่าปล่อยกู
อ๋อฮอตเลยครับฮอตเลยครับคุณฮอตเลยครับ
ปล่อยไปถอยรถเฮ้ย
ฮะ ไปจัดการเอ้ยหามุมหามุมตีเข้ามุมมันตีเข้าเอา
ตรง
มืดเลย
บองตรงนะแม่งมืดหักโคตรอะโอ้โหเสียงที่ไหนวะวิเทอร์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยมาแล้ว อยู่หน้านี่ไงข้าวเร็วอ๋อ
เละเละ เละเละไอ้เหี้ยเละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เละเฮ้ยเละ
เฮ้ยเอ้ยตีกลับได้ไหมเนี่ยตีกลับได้ไหมเนี่ย
เอาเลยแบบ เสียโซฟรี
ไอ้สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยแดกนี่แม่ง
เท่
หนี
ไอ้ทาโร่เปลี่ยนร่างเว้ยทาโร่เปลี่ยนร่าง
อ๋อทาโร่เปลี่ยนร่างโอ้โหอ๋อ ไอสัตว์ตีกลับได้ไหมเนี่ย ปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมันนี่ดิปล่อยมันนี่ดิ
ธนูธนู ยิงสะท้อนได้ปะ
เฮ้ยสอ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 ย โอ้โหธนูยิงมันเหมือนแม่งมดบินชนนะครับ
ธนูยิงอัดแม่งเลย
เฮ้ยกะโหลก กลับ อ๋อมีลูกธนูด้วยใครขาดแคลนลูกธนูบอกผมนะ
เอาธนูยิงอัดเลย เกือบตายแล้วเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแม่งยิงอัดกูคนเดียวเลย กูเข้าบ้าน
เฮ้ยใครต้องการลูกธนูไหมครับผมมีครับ
โอ้คุณผมจะตายเพราะพิษมันนั่นแหละ
เอาตายแล้วครับ
มองเก่ง
ว้าวเฮ้ยระวังหน่อยสินายมันอันตรายนะรู้ไหม
มองโป่งมองโป่ง
ว้าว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 ซิวซิว
แลก แลก แลก
โอ้พระเจ้า
แลก แลก
โอ้มีผสมยาด้วยเออจบ
แลก แลกตาย
อาจจะเฮ้ยเอาผมรู้ละกูขึ้นไปสอยข้างบนดีกว่าครับ
ผมไม่เป็นไรครับผมมีธนูผมมี infinity
เนมเนมเอาธนูไหมเอาธนูเอาธนูมา
มีดูผม
ไม่มีครับผมไม่มีธนูครับ
ก็เดี๋ยวเอาให้นี่ไง
ไหนมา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 โยนโยนโยน
พี่เฮ้ย
เอาเนมหายว่ะ
ปล่อยกูล่วงอยู่คนเดียว
อยู่นี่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 
กูวิ่งหนีเลย
คุณจะวนทำไมแล้ว
เห็นเห็นหายไปไหนไม่รู้อะ
วิ่งแล้วครับวิ่งไปอยู่ใน
ผมนี่ครับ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 คุณโยนไว้เลยเดี๋ยวผมไปเก็บ
ช่องที่ไม่สามารถ มันยิงผมได้ป่าวะ
เออนี่แหละ ได้แล้ว
เนเธอร์สตาร์คุณ
โอ้ยติดพิษติดพิษ
ใครมันมาเอาของออกไปวะ
อี อะโจ รับพี่ ระ โจเปียวจ้าเอาเฮ้ยโอ้โหสัตว์สอยกูแล้วเอ้ยนี่ผมคิดสู้ผมครับผมคิดสู้ผมครับ อือหืออือหือ อือหือ
ก็อยากสู้นะแต่กูสู้
อ้าว อืมตายในฉบับ GNgamer เลยนะครับ สอยครับ คุณโอ้ยแม่งอึดสัตว์อะ อึดสัตว์เดี๋ยวมึงอึดสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้ตายอย่างสัตว์ ตายอย่างสัตว์ตายอย่างสัตว์ทำไมแม่งมายิงกูคนเดียวเนี่ย <laughs> ผมเอาระเบิดมาเผื่อแผ่ครับ <laughs> ของนี้แบ่งปันกันได้นะ
ผมไม่ต้องไม่โดของ
<laughs> แม่งทาโร่กูจะยิงให้กลายเป็นปลาเส้นเลย <laughs> สัตว์ ไอ้ ไอ้ไอ้เอ้ยแม่งมาแล้ว <laughs>
ลงมาดิวะโอ้
ไอ้เอ้ยแม่งป๊อตว่ะเออ
เนียนติดลมแล้วชีวิต
ไอ้เหี้ยสอยครับ สอยครับโอ้โหแม่งมาแล้วมาแล้ว เออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมมีหน้าที่เดินถือเนื้อไปมา
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์มาสู้กูเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ผมล่อมาเลยนะเฮ้ยช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อยผมล่อมาเลยละ กลับมาขึ้นไปข้างบนแล้ว อ้าวไปไหนเนี่ย
โอ้ยมึงอย่ายิงอัดกูดิ
เดี๋ยววะมาเลยครับเอาแหลกครับเอาแหลกครับ เอา กำเบยครับกำเบยเอ้ยพลังหายไปครึ่งครับรีบยิงครับ เอากำค้างเลย เอ้ยผมอึดครับผมไม่ตายเอากูกำลังจะพูดเลย
ค้างเลย
Holy shit ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะช่วยเอง ปิ้ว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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้เลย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  ไอสัตว์แม่งบินต่ำแล้วบินต่ำแล้วบินต่ำแล้วอุ้ย
โอ้โหมันอัดหน้ากูเลยเว้ย
อือหืออือหือหัวมีกี่หัววะเนี่ย แม่งเป็นทศกัณฐ์เลยครับแม่งเฟี้ยงเล่นเลยโอ๊ย เอา เฮ้ยสอยสอย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้ยเย็ด จุดจบของแกมีแค่นั้นแหละ เฮ้ยแดกแดกนมครับโอ้โหกูแลกยาแก้พิษมาแต่กูไม่ใช้ทำไมควายอย่างงี้วะ
ใส่เข้าไปครับมีเทลสตาร์
โอเคครับใส่ไหมครับ เฮ้ยหนังโป๊ใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งเปิด
กล่องเก่งมันมีไว้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยนนท์แม่งก็โดนหมดละ
แหมใครเปิดหนังโป๊อะ
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย เฮ้ยคุณเพลิดเพลินมากไปป่ะ
เน็ตเน็ตอ่ะผิดด้านหลังขยา
ฮะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย
กูวิ่งตกโลกเฉย
พระเจ้า มันสุดยอดไปเลยอะใครเอาดาบครับผมมีดาบอันเก่าผมอยู่คุณเอาของเก่าแบบ
ผมก็ไม่ด่าผมนะครับมีตลอดชั่วชีวิตด้วยครับ
อ่ะครับเอาไปเลยครับไปแล้วกูได้ diamond sword เคลงไปข้างล่างกันป่ะป่ะป่ะลงไปข้างล่างกัน
แต่ให้กูเปิด game mode นะเว้ย
ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ลงไปแบบลุงปอนนะฮะเราต้องลงไป <laughs> เราเราลงอย่างมีสไตล์
ผมแหลกเมื่อกี้วิ่งดูไม่ทางไม่ทัน
ดูนี่เดินไปเดินมาเอาแบงเดินลงไปเฉยเลย
เอา เอาแล้วหายไปไหนกันหมดอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยอะไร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 กระต่ายมาอะไรอะไร เอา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 ตาย
เอาไม่เอาแล้วพวกนายหายไปไหนหมด
ลงลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างมันมีทางลงอยู่โอ้โหแม่งทางแค่ทางเดียวเองอะคุณเฮ้ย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 ระวังระวังระวังแม่งเอ้ยยังกับเล่นกายกรรมอยู่เลย
ยืนขึ้นเลย อ่ะ ไอ้เหี้ย
อย่าบอกว่าคุณเดินไปกัน
กูไม่งอะไรกับกูเนี่ย
อ้าว เอ้ยเอ้ยดังโป๊ะดังโป๊ะไอ้เหี้ย ไม่มีใครได้ยินเสียงดังโป๊ะเลยครับทำไมมีผมคนเดียวครับ
ได้ยินแต่เราไม่พูดเราเงียบๆไว้
แต่บางคนยิง
อ๋อเราเราพยายามเราพยายามทำเสียงกบไงเดี๋ยวเด็กได้ยินไม่ดีนะฮะเออ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อเราพูดที่เราพูดเราพูดกบไงเออ
เด็กแม่ง Google เว้ย
เด็กเข้า Google เอาละกูดูรายการพี่ GNgamer กูหืน
โอ้ยกระตุกกระตุก
เวรกรรมเลยนะ
เอ้ยกระตุกไอ้เหี้ย
อ้อ
เอ้
เอ้ย
กูตก
ยเอ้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 ยเอาพี่ไอพี่โจ๊กใจเย็นๆถุยน้ำลายใส่พี่ก่อนเดี๋ยวไฟก็ดับ
กระตุก
ผมเยี่ยมใส่
โอ้ยโอ้ยกระตุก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 โอ้ยมันแหลกจุงเบยแต่
ตก
เราต้องเราต้องลงแบบชาวล็อกครับ อืมอืม
ลงแบบชาวเรา ผมขอเป็นอินดี้ก็โอ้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 ย่างไม่ปิ้งโอ้สุกเฮ้ยตัวอะไรวิ่งมา
ต้มอ่ะ
กระตุ
กระตุก
กกระตุกกันเลย เฮ้ยระวังมันมีลาวาด้วยนะไอ้แสบ
แหลก
เฮฟวี่ช็อปอีกแล้วไปดีกว่า
เฮเวน ไป
เฮฟวี่ช็อป
เที่ยว
กระตุกจุงเบย
โอ้ยโอ้ยกระตุกมากเลย
ตุกจุงเบย
โอเค
บ่องตรงนะ
welcome welcome welcome
กูตายแล้วเนี่ย
บองตรงกูตายแหละ
อุ้ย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 อ้าวไอ้น้อง นี่กูเกิดตรงไหนเนี่ย
ครบเซตครับชุดในตำนานเพชรทั้งตัว
กำ
โอ้ยทำมันน่าเบื่อเนี่ย
เอาเฮ้ย
เฮียบวกกันอีกอะ โจ๊กเกอร์เอ็มซีกัน
โอเคผมแลกยาฮิวมาทำไมเยอะแยะไม่รู้แม่งไม่ได้ใช้
อย่าแก้พิษ
เออ อ้าวเฮ้ยโอ้โหคุณกำลังสู้กับตัวอะไรดำๆอยู่วะเนี่ย
เอาไป เอาเฮียอีก
เอาดาบเก่าเอ้ยเอา เอาหนังสือตีแม่งเลย
เอาหนังสือตีทำไมครับ
ดาบใครเอามั้งเนี่ย ใส่ไว้ในกล่องเนี่ยนะ
อืมยิงใส่กูได้
อะไรวะกูแหลกแป๊บเดียวกูจะตายแล้วเนี่ย ตายก็ได้วะ
โอเคไปไหนต่อเนี่ย
ตามทางไป
โอ้ยไอ้นี่มันย่างว่ะ โอ้ ไอ้กระตุก โอ้ยกระตุกกระตุกมากเลย
อ้าว
ไฟเฉียวหัวพี่ล็อกไปนิดเดียวไม่เฉียวแล้วโดนเต็มๆ
อ้าวกูหนีแล้วอืมอ่าทางไหนวะเนี่ยโอ้วะ
อ้าว ระวังโดนสอย เฮ้ยขึ้นไปทางนี้ได้เปล่าลองไปดิ
ตุกจุงเบยอ่ะ
นี่มาทางซ้ายทางซ้าย
อู้
กับ อ๋อทางนี้มันมีอยู่ใช่ไหม จ๋า
โอ้รับสเต็ป
คือเนมท้องอ่ะ
ฮะ
อ่ะ
ไอ้สัตว์นี่ออกรายการอยู่เนี่ย
ไปเฟลตัดออกตัดออก
แล้วคุณเล่นอะไรระวังหน่อยครับไม่ออกรายการอยู่ โอ้อยู่ดีเข้ามา
สวัสดี
โอ้ยกระตุกมากเลยครับตอนนี้ ไปครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆน้อง
โอ้มาผิดรายการป่ะครับ
ๆนะคะ
เอ้ยคุณคุณมาคุณมาผิดรายการแล้ว ไม่ใช่วาไรตี้แต่งหน้าครับ
<laughs> แรงค่ะ ไปดีกว่า
เออขอโทษครับเอ้ยเอ้ยตรงนี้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 
บูมด็อกทีวีไปล้าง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  เฮียกูตายอีกแล้ว
Again got to me
โอ้ยหน้าดำ
ว้า
โอ้ยไอ้เหี้ยดำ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 
อือ
<laughs> ตายเลย
เฮียเออ
แรง อ่ะ
ฮะ
แบบผิดรายการแล้ว
อะไรวะ
ไม่
เอ้ย
อยู่ดี
เสียงอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเสียงหนังโป๊ใครไม่รู้คุณอย่าใส่ใจครับ
เสียงอะไรอ่ะ <laughs>
แม่งแม่งได้ยินตั้งแต่ตอนเปิดรายการแล้ว
โห
เฮีย
คือ
ของปอนอ่ะ
แม่งแหลก
นี่คือ
เชียวชัวร์ของปอน
นี่คืออี อี
เฮ้ยทิ้งกูหมดเลยเพื่อน
นายนายปอนเอามาแบ่งบ้าง
แบบแบบแบบ
เออออกรายการอยู่ครับ
บ้า ไม่
เฮ้ยออกรายการออกรายการ
ไม่เราอยากวาดรูป
มันเอ้ยเออไม่ใช่คุณปอนนี่เออเมื่อกี้ผมเห็นซอมบี้แม่งเปิดหนังดูอยู่กันนะ
เหรอ
<laughs> อาจจะใช่
เล่นอะไร
เฮ้ย boss fight ครับ boss fight นี่คืออะไรเนี่ย
โอ้ยกดอะไรกูขี้เกียจเดินละ
คอ โคล่าโคเอ้ยมันชื่อโคล่าชื่อน่ารักอะโคล่าก่อน
อะไรวะกูยังเดินไม่ถึงเลย
ก็ล่าก็ล่าก็ล่าโอเค
สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว GNgamer นะคะ
ค่ะ
โอ้ยกระตุก
ไอ้เหี้ยลุก
โอ้โห คุณใจเย็นๆเดียว
อ้าอย่าตก
เอาละครับคุณจำเขาในฐานะนี้นะครับคือคุณปอนเนี่ย <laughs> จอมหลุม <laughs> แม่งเห็นอะไรแม่งโดนลงไปหมดเลย
อ้า
ไม่เว้ย
อะไรวะ
มันว้ามาไงกูก็กด
ชูตเดอะทาร์เก็ตอะไรเนี่ย
W ค้างไอ้เหี้ยไม่เดินแต่ว่า
เอ้ยปอนมันเป็นมุกใช่ไหมมันเป็นมุกใช่ไหม
เอ้ยตก
ไอ้เหี้ย มาถึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เคเค
ปอนครับมุกคุณฮามากเลย
อัดเฉยอะ
เฮ้ยนี่ไฟอะไรอ่ะเราต้องโดดไปฮึบ
ไปความรักครับถุย
อุ้ยโดดไปแม่งโดนสอยเลย
ไอ้เหี้ยลง
ไม่ดีฮะ
เฮ้ยมันต้องให้ยิงเปล่า
โอ้ย อ๋อผมรู้แล้วถ้าไฟโผล่ที่ไหนแสดงมันจะยิงตรงนั้นต้องกระโดดหนีครับเนี่ยหล่อเบยแม่งเมื่อกี้กระโดดไปหา
เฮ้ยเอา ยิงยิงตรงไอ้ที่มันเป็นกล่องไปในมือมันอะยิง
ครับยิงยิงมือครับยิงมือมัน
อ๋อยิงมือใช่ไหมโอเคครับโอเคครับ ใครอย่าแม่น
ยิงไอ้ตรงที่มันเป็น
ใครอย่าแม่นปานนั้นครับ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอาเอ้ยอย่าเพิ่งสอยกู
กูเดือดเลย
เหี้ยแม่งอะไรวะ ตกหลุมอีกอะ
เอ้ยทำไมผมยิงไม่โดนทีเนี่ยผมโอ้ยผมกากมาเลยทักษะการยิงผมนี่แย่เนี่ย
เดี๋ยวระวัง
โอ้ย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 ไม่กูแข็งเว้ยสัตว์ไม่ตาย เฮ้ยคุณมาช่วยผมยิงหน่อยครับทำไมผมยิงไม่โดนนะผมกากเลยครับ ทำไมผมกากเลยครับคุณครับโอ้ย ไม่มีใครคิดจะมาช่วยผมตรงนี้เลยครับ
มันแหลกอะ
ผมยิงจนหำจะบินแล้วนะครับแม่งยิงยังไม่โดนเลยครับ ลองเอียงขึ้นนิดนึงดิไอสัตว์โดนแล้วโอ้โหกูโดนเต็มๆเลย โอ้ยโอ้ย
มันก็อย่าเพิ่งอะไร
โอ้ย มามาช่วยช่วยยิงหน่อย
ธนูก็เออ
โอ้ยกระตุกมากเลยอะ โอ้ยไอ้นี่ก็ตื่นยิงกันจังเลย
แล้วมันพูดอะไรวะน่ะ
ดูดิ มัน <laughs> ไม่รู้ผมแปลอังกฤษไม่ออกถ้าแปลนี่คงว่าน่าจะติดน่าติดตามมากกว่านี้
ขอให้ระวังเอช พี นี่ไง กูแล้ว
บอกว่าไม่มีวันทำอะไรกูได้หรอก
กูก็ตายอยู่นั่นแหละ
อ๋อนั่นคือพลังเอ้าเฮ้ยคุณปอนทำเป็นมุกใช่ไหมครับ
อีกแล้วเหรอวะ กูแหลกเว้ย
<laughs> คุณปอนเป็นมุกเลยครับ <laughs> โอ้ย
อืม นี
แม่งเมื่อกี้วิ่งสไลด์ลงไปเลย
่
เร็ว
<laughs> มันไม่ใช่แม่น้ำสวนสยาม
รีบฆ่าให้เสร็จเดี๋ยวจะเกิด
เฮ้ยใครก็ได้
นี้มันเปลือง
มาช่วยผมยิงตรงนี้หน่อยดิผมมันยิงไม่โดนทีว่ะมันโคตรกากเลยผม
รอหายแหลกก่อน เยี่ยล่วงอีกแล้ว
เยสตาย
เฮ้ยเบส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  สอยครับสอยครับ สอยครับ สอยครับ
ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ได้
ยิงเข้าไปอู้ยย่างย่างย่างอู้ อ๋อ fuck you killing me ไอ้นี่มันชื่ออะไรเนี่ย โอ้โหยอะไรวะเฟสฟินสโตนหรือเปล่าวะฮะ
เนม ขอธนูดอกมึงดิ ขอธนูดอก
ลูกธนูเหรออ๋อ
อัพอะไรวะ
ลูกธนูเหรอมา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 แบ่งแบ่งแบ่ง
เดี๋ยวมาพอดีผมมีอีฟีไนท์แต่ว่าผมไม่มีธนู
เอาเลยเอาธนูไหมเอาแบ่งแบ่งเอาธนูไป อ่ะแล้วนี่ก็คือลูกธนูนะ
เอาลูกเอาลูกเฮ้ย เอาลูกเดียวลูกเดียวเอาลูกเดียว
เอาไว้ยิงไฟให้ออก
เอาลูกเดียวเนี่ย
โอ้ยเวแล้ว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 โอ้โหกระโดดจนค้างเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ ท่านผู้ชมครับ แม่งผมวิ่งขึ้นไปแล้วเอาดาบเฉาะคอมได้ไหมเนี่ยมันไส้
<laughs> เฮ้ยเนมตอนนี้ผมนึกถึงเกมอะไรรู้ไหม
<laughs> ฮะ
ตอนนี้ผมนึกถึงเกมมาริโอนิโกะเว้ย
มาริโอเนโกะเนี่ยนะ เฮ้ยมันเหลือ
ไอ้เหี้ยแม่งตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีก
ผมจัดการกับเบสตัวนี้เองโอ้โหแม่งแหลกโคตรนะฮะเอาตายกูโดนเบสฆ่าซะงั้น
อ่ะไปทำทำให้เสร็จ
กระตุกโว้ย
อะ โอ้เชิดโอ้เชิดโอ้เชิด
เย
โอ้ย
้
เย่ตายแล้วตายยังเลย คุณตายดิครับหมั่นไส้หน้าคุณมากเลยหนวดคุณแม่งโลกโลกอะครับโอ้ยโอ้ยไม่ด่าด่าเลย โอเคครับตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย อ่ะเป็นไงครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้น อ้าวแม่งหัวหายไปแล้วครับแสดงว่าตายแล้วครับ แม่งขาดหมดเลยครับเหลือแค่นี้
เดี๋ยว
ใครก็ได้อ่านคอมเมนต์สิ
ไงต่อนะครับไงต่อเนี่ย
ง่วงนอนจุงเบยใช่ไหม
อันนี้ไงต่อเนี่ย เดี๋ยวแป๊บ โอ้ โอเค อืมไปไหนต่อดี อ้าวโอ้ไปนู่นแล้วโอ้โห
มีทางโดด
แม่งไม่เห็น โอ้โห ตาผมบอดแล้วเนี่ย โอ้โห แม่งใส่แว่นดำแม่งเห็นอะไรไม่ชัดเลย <laughs> โอ้ย กระตุกกระตุกตอนนี้ไม่เหมาะแก่การกระโดดอย่างยิ่ง
มันมันให้ทำอะไร
<laughs> กระตุก เดี๋ยวจะเป็นแบบคุณปอนนะ อือหือ อือหือ ถ้ามันจะขนาดนี้นะ โอเคอ้าวเฮ้ย
ไปต่อ
อากูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
<laughs> เนมอ่ะชุด
ไหนไหนไหน yeah โอเค
อยากได้อะอยากได้ ชุดอะ
thank you แทงคิ้วนะฮะ <laughs>
แบบนี้น่าน่าเอาไปใส่ใน เอ็ม ซี Live ว่ะ
หน้าเอาไปใส่ตรงไหนเนี่ย แม่งเซิร์ฟแหลกบานเลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยระหว่างเงี้ย
<laughs> เอ้ย ซอมบี้ แกเสร็จข้าละอ้อข้าเสร็จมันแล้ว
เดี๋ยว <coughs> โดบยาละ
เออ ลืมโดบยาว่ะ กูโดบก่อนดีกว่า อ้าว เฮ้ย นี่มันปลานี่ว่ะ อ๋อ นี่มันยาเฮียวแบบปลา
<coughs>
ผมยังเป็นหมอครับ ผมเป็นหมอเอง ไหนอาการเป็นไงบอกหมอสิ
โอ้ยตั้งครับ
<laughs> อะไรตั้งนะครับ
นกน้อยครับ
อ๋อ นกน้อย นกน้อย อ๋อ ปอนน้อย <laughs> เฮ้ย
อะไรวะ
อย่าตกใจครับ เอาไปเซเว่นหนึ่งนะครับ คุณจะไปเซเว่นไหมครับ ไม่ไปนะครับ
อีกแล้วเหรอ
ผมไม่มีอะไรให้แลกแล้วครับ
กูอยากแลกมานานแล้วกูไม่ได้แลกสักที
<laughs> อยากแลกมานานแล้ว เยส มีรองเท้าใส่แล้ว โอ้โห แม่งเดินเมื่อกี้ผมเหยียบหินลาวา อืม สยิว สยิวตีนนะฮะ
คนดูผมดิไม่มีที่อะไรใส่เลย
<laughs> เอาพี่โจ๊กขึ้นไปในจุดที่มนุษย์ขึ้นไม่ได้ มันทำได้ไงครับ เอาคุณจะไปกันหมดเลยนะ เอาผมรอครับ ผมรอคุณจับปิ้งอยู่ สิบชั่วโมงผ่าน เอ้ย โชคดีกูพูดพอดีแหละ <laughs> ไม่งั้นเสียงรอดแล้วเมื่อกี้ อ๋อ มีบันไดตรงนี้
อะไรก็ไม่รู้
ฮึบ ฮึบ อืม ทางกระโดดแค่นี้สร้างให้มันยากกว่านี้ได้ไหม
ลุงขับ ฮะ
<laughs> พูดซะหล่อเลย อะไรเนี่ย เฮ้ย ข้างบนนี่มีอะไรอ่ะ มีรูเล็กๆ
ถึง quest ไหนแล้ววันเนี้ย
ไม่รู้ เล่นไปเลย จบเมื่อไหร่ก็พัก
quest หกเปล่าเที่ยงคืนอะจริง
โอ้โห ได้ยิน ได้ยินเพลง เอ็ม ซี Light อย่าเปิดเพลงตอนนี้ได้ไหม เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ <laughs> โอเค อะไรเนี่ยเอ้ย boss fight ครับแม่งไม่รีรอช้ามึงกดเลยนะฮะ
อย่ากดได้ไหม
ไม่รอเลย
ไม่มีลงมีรอไม่มีองค์ไม่มีอ่านนะเห็นปุ่มกูพุ่งกดอย่างเดียว <laughs> เฮ้ยอะไรอะเอ้ยอันนั้น heaven ใช่ไหมป่ะ <laughs> อะไรเนี่ย Open อ๋อ โอ้ยเอ้ยเอ้ยบอสมาแล้วครับบอสมาแล้วครับเอ้ยไอตัวนี้นี่หว่าไอตัวที่เราฆ่าเมื่อกี้โอ๊ย ใครปาวะ เอามีไก่ด้วย
ไก่เกิด
อันนี้ปลาครับ เอ้ย creeper เสียงไก่ ไอสัตว์บินได้ด้วย
ห้อง
เออไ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 อ
<laughs> creeper เสียงไก่
ไอ ไอแอบปลาดุก
โอ้แม่งเงื้อว่ะ โอ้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  ฆ่าครับฆ่าครับฆ่าเบยครับ
บอกให้พังกระจกครับ
ฮะ ให้พังกระจกเหรอ โอเคพัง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  เย้ทะลักครับทะลัก
กูก็ติดพิษเหี้ย้ห่าเลยเนี่ย
โอ ย เด้งเบย
เหี้ยน้ำแตก
เอาละครับ creeper ลวนแล้ว เอาค้างแล้วครับ อ๋อตอนนี้ creeper กำลังลวนนะครับ
ไฟดูดไงไฟดูดไฟดูด
อ๋อไฟดูดไฟดูดอ่ะแล้วกูไม่โดนดูดบ้างเหรอเนี่ย <laughs> โอ้โห
ปอนไม่ทำอะไรอ่านหน่อยเลย
ดู คุณฟังเพลง Minecraft ดิโอ้โหแม่งโคตรเพลินนะครับ อันนี้ให้ให้บรรยากาศเหมือน
พังกระจกครับ กันน้ำไฟดูด
ฟังแล้ว
เราอยู่ในฟาร์มไก่อยู่ครับ คิดซะว่าเราอยู่ในฟาร์มไก่ครับ
ไม่หมดหรือเปล่า
เพลิดเพลินไปกับเสียงดนตรี เบล เบล ปะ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 ปามปะปะปามปะปะปาเรา
และไอ้ห้องนี้คืออะไรวะ
ไม่รู้ดิ เฮ้ยตัวเหี้ย เอาละครับเอาละครับ แม่งบินลงมาเรื่อยๆครับผมขี้เกียจฆ่าแล้วเนี่ยแม่งเยอะเกิน เมจิกด้วยนะ
กูก็ลบสิบเก้าแล้วเนี่ย
<laughs> อุ๊ย โอ้โห วิ่งเข้าไปบื้มเลย creeper ไม้ creeper ในเหมือง ถ้ามึงจะโตถ้ามึงจะบินได้ขนาดนี้นะ
ปอนไม่ทำอะไรอ่านในชั่วดิ
เฮ้ยไอไอกระจกน้ำข้างบนเนี่ยเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มือไม่ถึงหรอก
อย่าตุ้ม แล้วทำไงเนี่ย อ๋อมีทางเปิดนี่ไงมีปุ่มนี่ไงครับ อะไรเนี่ย
ใครอ่านภาษาอังกฤษได้แปลหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
The gas chamber has current lock มันล็อกอยู่ครับ
โอ้ย shit
By the energy core ต้องตีไอ้ไฟไฟนั้นเปล่าวะ
ไหนอะ
เดี๋ยวผมอ่าน quest ก่อน
มันอยู่ทั้งสี่มุมเลยอะ
เออ
นี่ไง
ให้ได้ตีอ่ะ
ตีตี
ตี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 
ทั้งสี่มุมอะตีให้หมด
ตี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 
เดี๋ยวเนมคนเดียวอ่ะเนมคนเดียวอ่ะ
แตกแล้ว แตกแล้ว
มาแล้วมึง
เฮ้ยมาแล้วไอ้จมูกยาวไอ้ช้างโอ้โหเฮ้ยแม่งตาเหล่เลยไอ้หน้าโคตรฮาเลย
เปิดประตู
<laughs> เฮ้ย
ทำไมไก่ขันวะ
มันกำกุญแจไว้อยู่เอ้ยไปแย่งมาดิไอสัตว์เข้ามุมละเข้ามุมละเสร็จกูลำเงยมึงโดนกูตุ๋ยแล้วเย้ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเอ้าตายเลย
เยส
กูอาจจะเป็นไก่ก็ได้นะเว้ย
หน้ามึงเออมากอะครับเฮ้ยได้เนื้อไก่ด้วยไม่รู้ว่ากูแดกเดียวอ่ะคุณโอ้โหแม่งลุมสกรรมกันอยู่นู่น
ลงแขกครับลงแขก
เดี๋ยวผมขอดูหน้าหน่อยดิ
ทำไม
เออคุณจัดการไหมครับเดี๋ยวผมมา
ทำไมไม่มีใครมาช่วยกูตีเล้ยอะ
เฮ ยเสียงอะไรเสียงอะไร
ฮัลโหล
What
มันเงียบมากเลยนะ
ป่ะเราช่วยกันจัดการตัวนี้ดีกว่าครับเออหนัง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 
มันตียากอย่างว่าไม่ไหลจะตายวะเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยห้านาทีเนี่ย
โพสต์ต่อห้าสี่สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งเงียบกิ๊บ
กิ๊บเลยกิ๊บเลย
ไอ้เหี้ยตีห้านาทีเนี่ย
เงียบกิ๊บ
แก๊ปเดอะคี
กุญแจอยู่ที่มึงเอาออกมาไอ้หน้าไอ้หน้าเฮียไอ้หน้าอัปลักษณ์ไอ้หน้าระยำโอ้ยแม่งตีกันเบื่อแล้วครับ
รู้สึกขี้เกียจจิ้มอ่ะ
เอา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 มีธนูด้วยมีธนูด้วยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอึดครับอึด <laughs> เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยโอ้ยกูไม่ยุ่งกับมันละ
ตีไปตีไปตีไป
อ๋อตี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 ปะปะมันยืนขาแข็งครับมันไม่ตอบโต้ครับมันกากครับห้าสี่สามสองหนึ่ง
อย่าพิษนั่นแหละแต่หมดแล้ว
เออเฮ้ยหิวข้าวไว้กินข้าวครับเอ้ยไม่ทำอะไรด้วยครับ
เอออย่าพิษ
<laughs> หน้ามันโคตรฮาเลย
ใครเอมเมอรัลอยู่ที่ใครอ่ะ
เออ
เออมันให้หาคีย์
เอา อย่าโดนตัวเองนะนะ
คุณปอนรับอยู่ไหม
โอ้ยมันเจ็บนะเว้ย
ปอน เฮ้ยอย่า โชคดี ยาวพิษครับ
อะไรอ่ะ
<laughs>
เอา เอาเอาเอาโชคดีครับโชคดีครับ <laughs>
ยูโรนิกา
เฮ้ยล่อเฮ้ยล่อไอ้นี่เข้าไปล่อไอ้นี่เข้าไปล่อไอ้นี่เข้าไป
หรือว่าเออว่าวะ
เออล่อไอ้นี่เข้าไปเดี๋ยวมันโดนยาพิษเดี๋ยวมันมันก็ตายไงครับ
เออรอเลย
ไม่ต้องห่วงผมเป็นคนเสี่ยงชีวิตเข้าไปข้างในเอง
ไปกดสวิตช์ไป
บอกตรงว่าฉันรักเธอ
กดเลยกูหนีก่อนแล้วกูไม่เสี่ยงกับมึงแล้ว <laughs> ปึ๊บเสร็จแล้วครับเรามาดูมันตายช้าๆดีกว่าครับเอ้ยตายแล้วครับ redstone ด้วยครับ โอ้ยโอ้ย โอ้หนูๆอย่าลืมเมื่อดูคลิป GNgamer จบแล้วนะครับชอบก็กดไลค์กันด้วยชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด Subscribe นะครับผมและเรายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับโดยการที่ไปกดไลค์แฟนเพจ GNgamer หรือหาแฟนเพจได้ตาม description หรือใน channel ของ GNgamer ได้เลยและสามารถเข้าร่วมมาในกลุ่มสามารถโพสต์คลิปเจ๋งๆฮาๆแชร์กันได้ในกลุ่มนี้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอบายไปแค่นี้ผมสวัสดีครับเจอกันในน้อง